สวัสดีครับ วันนี้พวกผม Pmc Fighter อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ clan ลิ้งโจ๊กเกอร์ นะผมกับอีกสายหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครเล่น และมองว่าเป็นมีมสุดๆ กับสาย เทพซากดาวเคราะห์บลันริงเกอร์นั่นเอง ก็มีลูกเล่นสุดแปลกและแหวกแนวนะผมกับการเปลี่ยนผลของ trigger คู่แข่งนั่นเอง ก็นะครับผม จะชอบมากๆเลยกับ clan ไหนๆก็แล้วแต่ที่คู่แข่งเนี่ยมี skill Drive Mode เหมือนมีไซคอเรียตั้งแต่ชาติปางไหนมาก่อน ก็นะครับผมนำมา counter deck meta ได้ อาจจะไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อน deck profile จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมได้ในคลิปกันเลย มาเริ่มกันที่เกรดสี่ใบแรกกันเลยนะครับกับเทพซากดาวเคราะห์บลันริงเกอร์ก็จะเป็นเกรดสี่ clan ลิงโจ๊กเกอร์เพียงหนึ่งใบนะครับผมณตอนนี้ที่ใส่ไว้ ก็มีความสามารถ Active Vanguard ค่า cost คือ Counter Blast หนึ่ง จนจบ turn ของคู่แข่ง ความสามารถ trigger นอกเหนือจากการเพิ่มพลัง จะส่งผลตรงกันข้าม ถ้าเป็น Critical ลบ Critical ของคู่แข่งจนจบการต่อสู้นั้น Heal Trigger จะสร้างความเสียหายให้กับคู่แข่งแทนการฟื้นฟูหนึ่ง damage Front Trigger อ่าจะกลายเป็นการส่งพลัง หนึ่งหมื่น ให้กับแถวหลังแทนนะครับ และถ้าหากเป็น Draw Trigger คู่แข่งก็ต้องทำการทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ก็นะครับผม ก็เป็นสายหนึ่งที่เล่นค่อนข้างที่จะสนุกดี เล่นกับดวงของคู่แข่งเล่นกับดวงเราด้วย เกรดสามใบแรกนะครับผมกับ ราชาซากดาวเคราะห์บลันก็มีความสามารถ Active Vanguard Counter Blast หนึ่ง Soul Blast หนึ่งจนจบ turn ของคู่แข่ง ความสามารถ trigger นอกเหนือจากการเพิ่มพลังของคู่แข่งจะส่งผลตรงกันข้าม ก็จะมีแค่ Critical กับ Heal Trigger นะครับผมที่จะส่งผลตรงกันข้าม ก็เหมือนกับ Blunt Ringer เลย ก็ใส่ไว้สี่ใบ และเกรดสามอีกใบนึงครับผม ขาดไม่ได้กับ Blunt Ringer ดี เค ดอ Automata นะครับผม ก็มีความสามารถนะครับผม Continue rear guard unit นี้ Power เพิ่มขึ้น หมื่น และ vanguard คู่แข่งบวกหนึ่ง Drive Check นะครับผมน่าเราใจดีนะครับผมให้คู่แข่ง Drive Check ได้อีกหนึ่ง Drive เลย แล้วก็ Continue rear guard Trigger Unit ที่คู่แข่ง Drive Check ในการ Drive Check ครั้งที่สามเป็นต้นไป ถ้าคู่แข่ง Drive Check เจอจะต้องทิ้ง Trigger ใบนั้นนะครับผม แต่ถ้าเป็น Normal เนี่ย ก็นำขึ้นมือได้ และผล Trigger เนี่ยก็จะส่งผลตามปกตินะครับผม แค่ว่าจะไม่ได้นำขึ้นมือนั่นเอง ต่อไปไปที่เกรดสองกันเลย เกรดสองใบแรกนะครับผมกับสาย ซากดาวเคราะห์กับ พลซากดาวเคราะห์เรทารัก อ่าใส่ไว้สี่ใบ ความสามารถก็คือ auto rear guard เมื่อคุณ drive check พบการ์ดที่มีคำว่า อ่าซากดาวเคราะห์ในชื่อการ์ด unit นี้ได้รับพลังเพิ่มขึ้น หมื่น จนจบ turn ก็ เรียกได้ว่าไม่จำเป็นต้องพึ่งพลังของ trigger อย่างเดียวนะครับ เจอซากดาวเคราะห์ก็ได้บวกพลัง แต่เราไม่ได้เน้น skill ตรงนั้นผม เราเน้นอีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่ออยู่ในนี้ intercept ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่าซากดาวเคราะห์ในชื่อการ์ด คุณดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดของคู่แข่ง และเลือกได้นะครับผมว่าจะบายคว่ำหรือว่าจะแปะไว้ที่เดิม ก็จริงๆความสามารถนี้นะครับผมจะเป็นเราแค่ฝ่ายเดียวครับที่จะรู้ได้นะครับผมว่า trigger หรืออะไรอยู่บนหัวกองคู่แข่ง แต่ถ้าเล่นใน Discord ของ เค เค Remote Fight เนี่ยก็หยวนๆกันไปนะครับ ยังไงก็รู้กันอยู่แล้ว เกรดสองใบที่สองผมกับ Swift Deleter Geary ก็ มีความสามารถ auto rear guard เมื่อลงสนาม ถ้าจำนวน rear guard ของคุณมากกว่าจำนวน rear guard ของคู่แข่ง unit นี้ power เพิ่มขึ้น สี่พัน จนจบ turn แต่เราไม่ได้เน้น skill ตรงนั้นนะครับ เราเน้นอีก skill หนึ่งกับ auto vanguard rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard ค่า cost คือ soul blast หนึ่ง เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ bind unit นั้นในสภาพคว่ำ แต่ถ้าไม่มีให้บายได้จั่วหนึ่งแทน ก็ขู่ต้นเกมนะผมตีฮิตเพื่อนหาย แล้วก็เกรดสองใบสุดท้ายผมกับ Bolting Deleter Geo นะครับผม ก็ จริงๆก็ไม่รู้นะครับผมว่าจะใส่อะไรมาดีที่ไม่ให้เปลืองคอร์ส ก็ใส่วานิลาสักใบหนึ่งก็ได้ครับผม อย่างน้อยก็ชิวหมื่น ต่อไปไปที่เกรดหนึ่งกันเลย เกรดหนึ่งใบแรกนะผมกับ พลซากดาวเคราะห์กีคุณ ก็มีความสามารถสองอย่างนะครับผม อย่างแรกคือ auto Guardian เมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตีไม่ hit counter blast หนึ่ง นำ unit นี้ลงช่อง rear guard แทนการถูก retire ได้นะครับผม และ skill เราไม่ได้เน้นตรงนั้นนะครับ เราเน้นที่ช่อง อันหนึ่งก็คือ Active rear guard ค่า cost คือ Soul Blast หนึ่ง พลซากดาวเคราะห์ลูลูริ คุณดูการ์ดหนึ่งใบจาก top deck ของคู่แข่ง สามารถเลือกได้นะครับผมว่า จะบายคว่ำหรือวางไว้ที่เดิม ก็นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะผมที่ทำให้ตัวเริ่มต้นเราเนี่ยมีความหมายนั่นเอง แล้วก็ promo อีกหนึ่งใบนะครับผมกับ ชื่ออะไรเนี่ย ดาบชื่อยาวเหลือเกินเดี๋ยวผมขออ่านสักครู่ ดาบคู่แห่งการทอ ดาบคู่แห่งการตายอย่าง ผิดธรรมชาติ แอคครีต พระเจ้าใครคนคิดชื่อเนี่ย ก็ผมจะเรียกว่ากันดั้มนะครับผม ชื่อยาวเกินไปอ่ามี skill auto rear guard เมื่อลงสนาม ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า ค่า cost คือ soul blast หนึ่งดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ นำเกรดสามหรือสูงกว่าไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear guard ในสภาพถูกล็อก และสลับกองการ์ด น่า ดียังไง มันดีครับผม เพราะว่า เราจะมาหาคนนี้ลงช่อง rear guard นั่นเอง แล้วก็เกรดหนึ่งใบที่สามผมกับ ลูกรักแห่งการสังเคราะห์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านิวเคลียร์ โอ้จะบ้าตายกับชื่อ ก็มีความสามารถนะครับผม auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ถ้าในการต่อสู้นั้นคู่แข่งไม่ปา trigger unit ลงมาช่อง guardian นำ unit นี้เข้าสู่ soul เลือก unit หนึ่งใบ power บวกหมื่นจนจบ turn ก็นำมาขู่แล้วครับผม ไม่ให้ trigger เหรอ มุด soul บวกหมื่น แล้วก็เกรดหนึ่งใบสุดท้ายผมกับ คลื่นกระแทกปลิดชีพเจ็ตชาร์ปนะครับ ก็มีความสามารถ auto rear guard เมื่อ unit นี้ boost soul blast หนึ่ง ในการต่อสู้นั้นคู่แข่งจะต้องทำการ intercept เท่าที่ทำได้ แก้ทางได้หลาย deck เลย ไม่ว่าจะทาจิที่ปั๊ม gauge ไว้เยอะๆ หรือว่าจะเป็น อันโตไมที่สามารถเสพได้ทั้งบอร์ดนั่นเอง ก็ยอมเสียหนึ่งเลนที่เพื่อให้ไม่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ยอมเสียหนึ่งเลนที่จะโจมตีไม่เข้าแลกกับการได้ shield จาก guardian ของคู่แข่งเนี่ย ทั้งหมดสนามนะครับ ต่อไปไปที่ Trigger Set กันเลย Trigger Set นะครับ รอวิทักษ์สี่ใบ Critical แปดใบ Heal Trigger สี่ใบ แล้วก็ตัวเริ่มนะผมกับ พลซ่าดาวเคราะห์ลูลูลีนั่นเองความสามารถ auto vanguard เมื่อถูกไล่ทับตัวหนึ่ง ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าได้รับหนึ่ง Quick Shield ก็เป็นหนึ่งในตัวเริ่มนะครับผมที่มีความหมายต่อการเล่น ก็ไปดูที่ Combo Test กันต่อเลย เข้าสู่ช่วงของ Combo Test กันเลยนะครับ อ่า ผมจะไม่ทำการเซตมือนะครับผม ชึบเปลี่ยน โอ้ มือเน่าครับผม เปลี่ยนหมดเลย แย่ที่สุด ก็ยังเน่า เออช่างมัน เดี๋ยวเล่นให้ดูครับผม ไม่เป็นไร อ่าเริ่มบทบาทของ player หนึ่ง Stand and Draw Ride คนซากดาวเคราะห์กีคุณจั่วหนึ่ง ก็จบ turn นะครับผม ผู้แข่งตีมา damage check ไม่มี trigger Stand and Draw Ride ครับผม Swift Deleter Geary ก็จังหวะนี้ก็เลทารักมาช่วยก็ได้ครับผม โจมตี vanguard หนึ่งหมื่น drive check ราชาซากดาวเคราะห์บานนะครับผม อ่าสมมติว่าตี hit soul blast หนึ่งครับผม จั่วหนึ่ง อ่าจากนี้เลทารักโจมตีครับผม อ่า เมื่อกี้ถ้าจำได้เราได้เช็คเป็นซากดาวเคราะห์ เรทารักบวกหมื่นสองหมื่นแล้วผม vanguard อ่าคู่แข่งตีมา damage check ไม่มี trigger ช่างมัน Stand and Draw Ride ครับผม ราชาซากดาวเคราะห์บรัน Imaginary Gift Force Two ครับผม ยัดให้กับ vanguard จากนั้น Counter Blast และ Soul Blast Korea Reverse Trigger ทั้งหมดของคู่แข่งที่เป็น Critical และ Heal Trigger ส่งผลตรงกันข้าม call เรทารัก call กีครุน soul blast หนึ่งพลซากดาวเคราะห์ลูลูลิ ก็ดู top deck คู่แข่งนะผมว่าเป็นอะไร สามารถเลือกบายคว่ำหรือแปะไว้ที่เดิมก็ได้ ถ้าเป็น trigger ประเภท heal หรือ cri ก็วางที่เดิมก็ได้ครับผม อ่า vanguard โจมตี First check ไม่มี Second check Critical ผม อ่า สมมติถ้าตีเข้าก็ให้ vanguard ไปเลยสาม cri พลังให้กับ rear guard อ่าเรทารักโจมตีครับผมธรรมดา คู่แข่งตีมา damage check Critical ครับผม ช่างมัน แล้วก็ถ้าคู่แข่งตีมาทีหนึ่งอ่ะเสพสองตัวก็ได้ครับผมดูว่าเป็นอะไร ถ้าเกิดเจอ heal หรือ cri เนี่ย ก็แปะไว้ที่เดิมครับผม ถ้าเจออย่างอื่นก็บายความ อ่า เริ่ม turn stand and draw แม่ไม่ค่อยมีอะไรน่าเล่นเลย อ่า call ครับผมออโตมาตา บวกหมื่นคู่แข่งได้รับหนึ่ง drive check อืม ไม่ค่อยมีอะไรเล่นเท่าไหร่ เกียร์รี่ลงไป บวกสี่พัน สมมตินะฮะ อ่า skill ของร้านกดไม่ได้ก็ช่างมัน ตีไปเลย first check second check ไม่มี trigger ก็วน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า ตี ตี ผู้แข่งตีมา อ่ะหนึ่ง dam สอง dam ช่างมันห้า damage อ่า เริ่ม turn stand and draw เหมือนเดิม อ่า ผมทำการ search บันขึ้นมาเลยครับผม ผมจะไม่รีรอแล้ว ผมอยากนอนแล้ว อ่า เอามือออก อ่า ไม่เอามือออกทั้งนั้นอ่ะผม อันนี้สมมติให้ดู ride ครับผม ราชาซาดอกคอบรัน ฟอร์ทู ช่อง rear guard อ่า ทีนี้ก็ counter blast หนึ่งครับผม ส่งผล trigger ทั้งหมดตรงกันข้าม อืม ข้อ Soul Blast อะ <coughs> เปิดเจ็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คอสภาพล็อก ก็ไม่เป็นไร อ่าโจมตีไปแล้วครับผม สองหมื่นสองพัน First check Second check อ่า heal trigger อ่าพลังเกียรี่ heal หนึ่ง damage ชื่อตัวเคาน์เตอร์ อ่ะวาง อ่าเกียรี่โจมตีสองหมื่น ออโตมาต้าโจมตี power สามหมื่นหนึ่งพัน อันนี้จบ turn ก็ปลดล็อกครับผม อ่าคู่แข่งจะได้ drive check ทั้งหมด กี่ drive นะ อ๋อสี่ drive check นั่นเอง และ trigger ส่งผลตรงกันข้ามด้วย ทีนี้ก็อยู่ที่คู่แข่งครับผมว่าจะเครียดไหมกับการ drive เจอ trigger ก็ลูกเล่นก็มีประมาณนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Deck Profile ของเราในวันนี้กับ Deck Meme to Regional Deck นะครับ ก็ก็เป็นอีกสายหนึ่งของ ลิ้งโจ๊กเกอร์ นะครับผมที่สามารถนำมาเล่นได้เอาแบบขายขำ แต่มันจะไม่ขำนะครับผมสำหรับ deck ที่มีการ Drive Check เยอะๆ อ่าอย่างเช่น อะไรหน้าที่เป็น meta ตอนนี้เห็นเช็คราคาในกลุ่มกันบ่อยเหลือเกินอ๋อพี่พี่โนเจตกับเน็กเตนั่นเอง ก็นะครับผม ก็เอามาเคาน์เตอร์แค่นั้นนะครับ เพราะในงานแข่งยังไงเนี่ยทุกคนก็จะเป็นโครโนเจตกันหมด แต่น้อยคนนะครับผมที่จะเอาบลันไปลง เพราะมันดูว่าเป็นมีมเล่นไม่ได้นั่นเอง ก็หลักๆก็ขายขำนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก ให้คู่แข่งได้อ่าอยากได้ไดเพิ่มเหรออ่ะอิคาบุบวกได triple drive ผมให้ออโตมาต้าอีกคนหนึ่งฮะสี่ไดไปเลย หรือเอาอีกคนหนึ่งก็ได้ห้าไดไปเลย เหมือนวันเคริออน สนุกสนุก แต่ของเดียวนะผม Drive Trigger ให้โมโมนะครับบลันชอบ โอเคครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้กับ Pmc Fighter นะครับ เพื่อ deck มีมดีๆ อย่างนี้ตลอดไปนะครับผม ก็หลายๆ deck ก็มีมีมเยอะๆนะครับผมอ้อลืมอีกอย่างหนึ่งสามารถแก้ทาง Oracle Susano ได้ด้วยนะครับ เพราะว่า Susano เนี่ย มันถือว่าแสดงผล trigger เพราะฉะนั้นบันขอเปลี่ยนผล trigger หน่อยครับพี่ โอเคผมสำหรับวันนี้ Pmc Fighter ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ